การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.แต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติแก่ทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬา ขอแสดงความยินดีเด็กหญิงลลัลล์ลลิล อ่อนชัย โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาเขตบางรักปี 2024 เยาวชนตัวแทนจากนิตยสารสไตล์คิสเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งและรับมอบสายสะพายอันทรงเกียรติทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาและทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร ประจำปี 2024 นำทีมคุณจันฟอง ทองแก้ว พร้อมนำเยาวชนคนเก่งเข้ารับสายสะพายในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลัลล์ลลิล อ่อนชัย ชื่อเล่นน้องลิลิน อายุ 8 ปี กำลังศึกษาอยู่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ เป็นทูตเยาวชนการท่องเที่ยว และทูตเยาวชนการกีฬา เขตบางรัก Tourism World Kids ประจำปี 2024 ความสามารถพิเศษ ว่ายน้ำ ไอซ์สเก็ต เปียโน และพิธีกรค่ะ ผลงานการประกวดเปียโนระดับนานาชาติ ที่มาเก๊าและเกาะบาหลีค่ะ